สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองนะครับเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัสสิบสี่นะครับรหัสสิบสี่นะครับนี่สวยๆนะครับเราจะให้ดูสีด้านหน้าด้านหลังไปพร้อมกับอธิบายรายละเอียดของกางเกงตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง สีด้านหน้าดูไปแล้วนะครับสีด้านหลังพร้อมกับขนาดวัดจริงนะครับขนาดวัดจริงตัวนี้ เอว สามสิบสี่ยาวทั้งตัวสี่สิบปลายขาเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นงาน Big E นะป้าย Red Tab Big E เลขกระดุมห้าสองสองสองนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ป้ายรีวายพรีเมียมตรงนี้ก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูสีด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วเรามาดูต่อที่ป้ายหนังนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ป้ายหนังแท้ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ป้าย Red Tab Skin Levi Big E ตามที่บอกต้นคลิปเลยนะครับผม ดูกันที่ปลายขาของเขาต่อเลยนะครับปลายขาสวยๆครับตัวนี้ ริมด้านในนะครับริมด้านในนี่จะเป็นริมโค้งนะครับปลายขาจะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่ครับผม สวยๆครับ เย็บแบบลูกโซ่ริมโค้งเหมือนใหม่เลยนะครับผม ต่อมาต่อกันที่ตรงนี้นะครับจะเป็นป้ายรีวายพรีเมียมนะครับ เลขกระดุม นี่นะครับเลขกระดุมห้าสองสองสอง กระเป๋าในด้านซ้ายนะครับจะสกรีนเพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปี แล้วก็นี่นะครับ ป้าย Red Badge แล้วก็แถบ Silver Line แถบ Silver Line จะมีความวิบวับอ่าจะเป็นแถบสีเงินอยู่ขอบตรงนี้นะครับนี่จะอยู่ขอบตรงนี้แล้วก็ป้าย Red Badge นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเฉดสีนะครับเฉดสีของกางเกงตัวนี้สวยๆนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ยังไงนะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับขอบคุณครับ